สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากวันนั้นบรรยากาศระหว่างเอเรนกับเซเรนอสเหมือนเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดทั้งสองยังคงทำงานร่วมกันตามปกติแต่ความเงียบในบางจังหวะกลับเต็มไปด้วยเสียงของความรู้สึกที่ไม่ได้พูดออกมา มันเป็นความเงียบที่ไม่อึดอัดแต่กลับอบอวลไปด้วยความอบอุ่นแปลกประหลาดเหมือนต่างคนต่างรู้ว่าบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นช้าๆบ่ายวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งคู่กำลังตรวจสอบต้นแบบชุดสุดท้ายเอเรนได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งจากทางบ้านเสียงของมารดาที่ปลายสายทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันทีแววตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหวเหมือนกำลังจะทรุดลงในวินาทีนั้นเขากำโทรศัพท์แน่นก่อนจะหันมาขอโทษเซเรนอสเบาๆแล้วเดินออกไปคุยด้านนอก เซเรนอสยืนมองตามด้วยสายตาที่ไม่เคยใช้กับใครมาก่อน มันคือสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเขาเคยคิดว่าเอเรนคือคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุดในทีมแต่เพียงชั่วเสี้ยววินาทีนั้นเขากลับเห็นอีกด้านที่เปราะบางและอ่อนไหวอย่างน่าตกใจ ครู่หนึ่งเอเรนกลับเข้ามาเขาพยายามปรับสีหน้าให้เรียบเฉยเหมือนเดิม แต่แววตายังแดงเรื่อและหายใจลึกอย่างพยายามควบคุมตัวเอง มีปัญหาอะไรไหม เซเรนอสเอ่ยถามน้ำเสียงนุ่มลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีอะไรครับแค่เรื่องทางบ้านเล็กน้อยเอเรนฝืนยิ้มแต่ยิ้มนั้นก็ไม่อาจซ่อนแววโศกในดวงตาได้ เซเรนอสไม่ได้ซักไซ้เขาเพียงเอ่ยเรียบๆแต่ชัดเจนว่าถ้ามันไม่เล็กน้อยก็ไม่ต้องฝืนบอกว่ามันเล็กน้อย เอเรนเงียบไปนานริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนกำลังกลืนบางอย่างลงคอก่อนจะค่อยๆพูดออกมาด้วยเสียงสั่นแผ่ว แม่ผมไม่สบายครับอาการทรุดลงกระทันหันทางโรงพยาบาลแจ้งว่าอาจต้องเตรียมใจไว้ล่วงหน้า คำพูดนั้นเหมือนเสียงกระจกแตกในห้องที่เงียบงันหยดความเศร้าตกกระทบใจทั้งสองโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดเซเรนอสไม่ได้ตอบโต้ในทันทีเขาเดินเข้ามาใกล้วางมืออย่างมั่นคงลงบนบ่าของเอเรน ถ้านายต้องการเวลาหรือต้องการหยุดโปรเจกต์ไว้ชั่วคราวฉันจะจัดการให้เขาพูดเสียงเบาแววตาจริงจัง เอเรนส่ายหน้าผมอยากทำต่อครับที่นี่คือที่เดียวที่ผมยังมีสมาธิได้มันทำให้ผมไม่รู้สึกว่ากำลังจะเสียทุกอย่างไปเสียงของเขาเริ่มสั่นน้ำใสๆคลอที่ขอบตา เซเรนอสยังคงยืนอยู่ตรงนั้นเฝ้ามองชายหนุ่มตรงหน้าที่พยายามแข็งแกร่งทั้งที่ภายในกำลังถลำลึกสู่ห้วงความกลัวและความเจ็บปวด งั้นก็อยู่ตรงนี้แต่อย่าคิดว่าแบกทุกอย่างคนเดียวน้ำเสียงของเขาทุ้มแน่นและมั่นคงดวงตาที่มองสบกับเอเรนไม่ใช่ดวงตาของหัวหน้าอีกต่อไปหากแต่เป็นดวงตาของใครบางคนที่อยากอยู่ข้างๆแม้ในวันที่โลกทั้งใบของอีกฝ่ายกำลังจะพังทลาย เอเรนเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ยังฝืนยิ้มพลางพึมพำเบาๆว่าขอบคุณครับ และในวินาทีนั้นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเริ่มแตกร้าวจากคำว่า งานและไหลไปสู่คำว่า เราอย่างเงียบงันและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในเงาของความสูญเสียที่กำลังจะมาถึง วันถัดมาเอเรนยังคงมาทำงานตามปกติแม้ใต้ตาจะคล้ำลงเล็กน้อยจากการอดนอนเขาซ่อนทุกอย่างไว้ภายใต้หน้ากากของความขยันขันแข็งไม่มีใครในทีมสังเกตเห็นความผิดปกติยกเว้นเพียงคนเดียว เซเรนอส ชายหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าเฝ้ามองลูกน้องของตนด้วยความรู้สึกที่เริ่มยากจะอธิบายเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในแววตาเห็นความแข็งแกร่งที่เกิดจากความจำเป็นและเห็นความเปราะบางที่ไม่ควรถูกมองข้าม ระหว่างการประชุมภายในโปรเจกต์เซเรนอสสังเกตว่าเอเรนเงียบกว่าปกติไม่แสดงความคิดเห็นใดๆจนเขาต้องหันไปถามตรงๆเอเรนความเห็นนายล่ะ เอเรนสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะตอบเสียงเรียบเห็นด้วยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติม เซเรนอสไม่ได้ซักต่อเขาเพียงพยักหน้าแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความกังวลความนิ่งเงียบของเอเรนไม่ใช่ความสงบแต่คล้ายกับพายุที่รอวันปะทุอยู่ในใจของชายหนุ่มตรงหน้า หลังประชุมจบเซเรนอสเดินเข้าไปหาเอเรนที่กำลังเก็บเอกสารอยู่คนเดียวในห้องประชุมเสียงกระดาษที่ขยับเบาๆกลับชัดเจนในความเงียบระหว่างพวกเขา คืนนี้ว่างไหมเขาถามเรียบๆแต่น้ำเสียงนั้นอ่อนกว่าทุกครั้งราวกับคำถามที่ไม่ใช่แค่คำชวนธรรมดาแต่เป็นข้อเสนอจากใครคนหนึ่งที่อยากประคองอีกคนให้อยู่รอดในความมืดมน เอเรนเงยหน้าขึ้นอย่างแปลกใจมีอะไรหรือครับ ไปทานข้าวกันฉันอยากคุยอะไรบางอย่าง เอเรนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆครับ ค่ำวันนั้นร้านอาหารริมแม่น้ำที่เงียบสงบเป็นสถานที่นัดพบของทั้งคู่แสงไฟอุ่นจากโคมและเสียงคลื่นเบาๆทำให้บรรยากาศชวนผ่อนคลายกลิ่นหอมของอาหารลอยอวนตัดกับความรู้สึกหนักในอกของเอเรนที่ยังไม่จางไป ระหว่างมื้ออาหารทั้งสองไม่ได้พูดอะไรมากนักคำสนทนาเบาๆเกี่ยวกับรสชาติอาหารหรือข่าวในวงการกลายเป็นเพียงฉากหน้ากลบเสียงในใจที่อยากเอื้อนเอ่ยเรื่องจริงมากกว่า หลังมื้ออาหารจบเซเรนอสว่างแก้วไวน์ลงช้าๆแล้วมองอีกฝ่ายตรงๆฉันรู้ว่านายกำลังฝืนมากเกินไป เอเรนชะงักมือที่วางบนโต๊ะกำแน่นโดยไม่รู้ตัวเขาเงียบอยู่นานก่อนจะถอนหายใจเบาๆผมไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าผมพังผมจะไม่มีอะไรเหลือเลยแม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเอง น้ำเสียงของเขาสั่นไหวริมฝีปากเม้มแน่นก่อนจะเผยความรู้สึกที่เขาเก็บซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากเข้มแข็งแม่ของผมเคยเป็นทุกอย่างในชีวิตตอนนี้เธอค่อยๆเลือนหายไปจากผมทีละนิดเหมือนผมกำลังจมน้ำแต่ไม่มีใครเห็น เซเรนอสรู้ดีว่าเอเรนหมายถึงอะไรไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวแต่มันคือทั้งชีวิตที่เขาพยายามยืนหยัดมาโดยไม่มีใครให้พิงไม่มีใครให้ปล่อยโฮออกมาได้เต็มที่ ฉันไม่อยากเห็นนายพังเพราะฉันเซเรนอสเว้นจังหวะเล็กน้อยราวลังเลก่อนจะพูดต่ออย่างมั่นคงเพราะฉันอยากอยู่ข้างนายในวันที่นายล้มไม่ใช่แค่ในวันที่นายลุก คำพูดของเขาไม่หวือหวาไม่มีสัญญาไม่มีคำปลอบใจสวยหรูแต่มันหนักแน่นจนเอเรนต้องเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้อีกครั้งเขาไม่พูดอะไรแค่พยักหน้าเบาๆราวกับตอบรับสิ่งนั้นไว้ในใจ เสียงฝนที่ตกปรอยๆในยามค่ำคืนกลบเสียงจอแจของเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับไหลแสงจากโคมไฟหน้าร้านสะท้อนลงบนพื้นเปียกชื้นเอเรนเดินคอตกกลับมาจากร้านอาหารร่างสูงในชุดสูทชื้นน้ำฝนเพราะเขาเลือกจะเดินกลับแทนการเรียกรถ ไม่ใช่เพราะกลัวฝนแต่เพราะไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา เขาเดินเข้าหอพักเล็กๆที่ห้องของเขาอยู่ชั้น 4ไม่มีลิฟต์ไม่มีความสะดวกสบายเหมือนห้องพักหรูของพนักงานบางคนในบริษัทแต่เขาก็พอใจ เพราะมันคือที่เดียวที่เขารู้สึกว่าเป็นของตัวเอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลิ่นฝนผสมกับกลิ่นอับของห้องเล็กๆต้อนรับเขาอย่างเงียบงันเอเรนถอดสูทหย่อนกายลงนั่งบนขอบเตียงพลางทอดสายตามองออกไปยังหน้าต่างเสียงหยดน้ำไหลจากชายเสื้อหยดลงบนพื้นไม้เก่าๆอย่างช้าๆโทรศัพท์บนโต๊ะสั่นเบาๆข้อความจากเซเรนอสกลับถึงห้องหรือยังอย่าลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวไม่สบาย เอเรนมองข้อความนั้นนิ่งนานหัวใจเต้นช้าแต่หนักเขาไม่ตอบแต่แค่ข้อความสั้นๆก็พอทำให้คืนนี้ไม่เงียบเหงาเท่าเดิม เขาหยิบผ้าเช็ดตัวมาคลุมหัวเดินไปยืนพิงกรอบหน้าต่างแล้วหลับตาปล่อยให้น้ำฝนจากหน้าต่างที่เปิดไว้เปียกปลายเส้นผมราวกับต้องการให้ร่างกายสัมผัสกับความหนาวแทนความปวดในใจ ในอีกฟากหนึ่งของเมืองเซเรนอสยืนพิงหน้าต่างกระจกในคอนโดหรูเขาถือโทรศัพท์ไว้ในมือแต่มืออีกข้างกำหมัดแน่นรู้สึกหงุดหงิดที่ไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้ เขาอยากเข้าไปอยู่ในโลกของเอเรนอยากช่วยแบกอยากให้เอเรนไม่ต้องฝืนอีกต่อไปแต่เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขายังไม่ถึงขั้นนั้น หรืออาจจะยังไม่กล้าพอจะพาให้ถึง เซเรนอสเดินไปที่ลิ้นชักโต๊ะทำงานหยิบกรอบรูปเก่าขึ้นมาดูภาพชายหนุ่มอีกคนในนั้นยิ้มสดใสมือพาดบ่าของเขาในภาพอย่างสนิทสนมเป็นภาพที่เขาเก็บไว้มานานเกินไปภาพของเรเว่นอดีตคนรักที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ นายไม่เคยปล่อยให้ใครเข้าไปเพราะนายกลัวจะเสียเขาไปอีกครั้ง คำพูดของเรเว่นก่อนจากยังวงเวียนในหัว เขาหลับตาแน่นรู้ดีว่าใครคนนั้นที่เขาเคยปล่อยให้หลุดมือไปคือแผลที่ยังไม่หายสนิทและครั้งนี้เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกเขาไม่อยากเห็นเอเรนหายไปเหมือนที่เรเว่นเคยหายไปจากชีวิตเขา คืนฝนตกนั้นทั้งสองต่างคนต่างนอนไม่หลับด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามความกลัวและบางสิ่งที่เริ่มคล้ายกับคำว่าคิดถึง แม้ไม่มีคำพูดใดในคืนฝนตกแต่ความเงียบก็ส่งเสียงได้ชัดเจนพอให้หัวใจทั้งสองได้ยินกันและกัน เช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมแสงแดดที่ยังไม่อาจทำให้อากาศอุ่นขึ้นได้หลังฝนตกเมื่อคืนเมฆสีเทายังคงลอยคลุมท้องฟ้าราวกับสะท้อนหัวใจของคนบางคนที่ยังคงหนาวเย็นอยู่ข้างใน เอเรนเดินเข้าบริษัทในเช้าวันจันทร์ด้วยใบหน้าที่แม้จะเรียบเฉยตามแบบฉบับของเขาแต่ใต้แววตานั้นกลับแฝงความหม่นหมองอย่างปิดไม่มิดดวงตาแดงช้ำเล็กน้อยจากการนอนไม่พอและใบหน้าซีดจางที่ไม่สามารถปกปิดความอ่อนล้าได้หมด เมื่อเดินผ่านแผนกอื่นเสียงพูดคุยเบาๆเกี่ยวกับข่าวลือของอดีตคนรักของเซเรนอสก็ลอดเข้าหูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เคยได้ยินไหมว่าเขาเคยมีแฟนมาก่อนเป็นนักออกแบบที่ดังพอตัวเลยล่ะเขาเสียคนนั้นไปเพราะอุบัติเหตุน่าสิเห็นว่าตอนนั้นเซเรนอสแทบไม่มาออฟฟิศเป็นเดือน คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมเข็มเล็กๆที่แทงเข้าอกเอเรนโดยไม่ตั้งใจเขาพยายามไม่สนใจแต่ใจกลับเผลอคิดไปไกลกว่าที่ควรความรู้สึกบางอย่างเริ่มปะทุขึ้นในใจทั้งเศร้าทั้งสับสนและแอบมีความกลัวปะปนอยู่ ห้องประชุมชั้น 15 ในเช้านั้นมีประชุมแผนใหญ่ระดับบริหารเอเรนต้องเข้าร่วมในฐานะผู้ช่วยของเซเรนอสระหว่างการ present เขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไร้ที่ติแต่แววตากลับลอบมองเจ้านายตนเองเป็นระยะ เซเรนอสยังคงเงียบขรึมจริงจังและทรงพลังเช่นเคยแต่ในบางวินาทีที่มุมปากเขาเม้มแน่นและมือข้างหนึ่งเผลอขยับแตะแหวนเงินเรียบๆที่นิ้วนางข้างซ้ายเอเรนรู้สึกถึงความเศร้าที่แฝงอยู่ใต้เกราะเหล็กของหัวหน้านั้น ช่วงท้ายของการประชุมเอเรนสังเกตว่าเซเรนอสพูดน้อยกว่าปกติดวงตาเหมือนวูบไหวเล็กน้อยเมื่อมีใครในห้องเอ่ยถึงโครงการออกแบบภายในซึ่งดูเหมือนจะเป็นความเชี่ยวชาญของอดีตคนรักคนนั้น หลังเลิกประชุมเขาตามเซเรนอสเข้าไปยังห้องทำงานอีกครั้งบรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่วเบา คุณเซเรนอสเรื่องเมื่อคืนขอบคุณนะครับ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารสีหน้าเรียบนิ่งแต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม สำหรับอะไร ข้อความนั้นมันช่วยผมมาก เซเรนอสมองสบตาเขานิ่งก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำแต่ชัดเจน ถ้ามีอะไรที่ไม่ไหวอย่าฝืนคนเดียว คำพูดนั้นเหมือนกระแสอุ่นที่ไหลผ่านกลางอกของเอเรนเขายิ้มบางๆแต่ไม่ตอบอะไรเพียงแค่พยักหน้าแล้วก้มลงทำงานต่อเหมือนทุกอย่างจะกลับไปตามเดิม แต่ในใจกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และเมื่อเขากลับไปนั่งที่โต๊ะมีกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งวางอยู่ตรงคีย์บอร์ดสีของมันซีดเล็กน้อยเพราะโดนหยาดฝนบางๆที่ปะปนมาตอนเปิดหน้าต่าง ค่ำนี้ถ้าว่างไปที่ร้านกาแฟข้างสวนลูเมียตอน 1 ทุ่มเอส หัวใจของเอเรนสั่นไหวอีกครั้งความรู้สึกบางอย่างที่เขาเคยพยายามเก็บไว้อย่างแน่นหนาเริ่มแผ่วเบาออกมาเหมือนกลิ่นกาแฟที่ค่อยๆลอยฟุ้งในห้องแคบๆเขาไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายคิดอะไรแต่ที่แน่ๆเขารู้แล้วว่าตัวเองกำลังหวั่นไหว ร้านกาแฟขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ริมสวนลูเมียมีบรรยากาศอบอุ่นและเงียบสงบแตกต่างจากความวุ่นวายของใจกลางเมืองโดยรอบผนังกระจกใสเผยให้เห็นแมกไม้เขียวชอุ่มที่เพิ่งเปียกฝนไปเมื่อคืนและไฟในร้านก็ส่องแสงสีส้มอ่อนๆสะท้อนกับหยดน้ำบนกระจก เอเรนมาถึงก่อนเวลานัดเล็กน้อยเขาเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่ริมหน้าต่างมือข้างหนึ่งกุมแก้วกาแฟอุ่นอีกข้างถือโทรศัพท์ที่ไม่ได้ถูกใช้งานเขาแค่จ้องมองหน้าจอว่างเปล่าพลางคิดว่าตัวเองกำลังจะเผชิญหน้ากับอะไร ไม่นานนักเซเรนอสก็ปรากฏตัวขึ้นท่าทางเรียบง่ายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอวันนี้เขาไม่ได้สวมสูทแต่ใส่เสื้อเชิ้ตสีเทาอ่อนกับกางเกงขายาวธรรมดามองดูเหมือนคนธรรมดาแต่แววตากลับเฉียบคมและอ่านยากเช่นเดิม ขอโทษที่ให้รอเขากล่าวขณะทรุดตัวลงนั่งตรงข้าม ไม่เป็นไรครับผมก็เพิ่งมาถึงเอเรนตอบพลางหลบตาเล็กน้อย เซเรนอสไม่ได้พูดอะไรต่อทันทีเขาเพียงแต่มองบรรยากาศรอบตัวก่อนจะหันกลับมาถามด้วยน้ำเสียงนิ่งๆคุณคิดว่าผมเรียกคุณมาทำไม เอเรนชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างระมัดระวัง ผมไม่แน่ใจครับแต่ผมเดาว่าอาจเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนหรือ หรืออดีตของผม เซเรนอสผู้แทรกดวงตายังคงจับจ้องเขาแน่นิ่ง เอเรนกลืนน้ำลายลงคอรู้สึกว่าอุณหภูมิในร้านลดลงเล็กน้อย ผมไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินหรืออยากรู้เรื่องที่คุณไม่อยากเล่า เซเรนอสถอนหายใจเบาๆแล้วพิงพนักเก้าอี้ราวกับกำลังครุ่นคิด เรเว่นเขาเป็นนักออกแบบภายในเป็นคนเก่งแต่หัวดื้อเขาชอบคัดค้านผมในทุกเรื่องแต่ก็เข้าใจในแบบของตัวเองและเขาทำให้ผมรู้ว่าการยอมให้คนอื่นเข้าใกล้ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ เอเรนฟังเงียบๆหัวใจบีบแน่นเมื่อได้ยินชื่อของคนคนนั้นจากปากเจ้าของเรื่อง เขาจากไปเร็วมากไม่มีสัญญาณไม่มีคำลาเหลือแค่แหวนวงนี้เซเรนอสยกมือขึ้นแตะนิ้วนางข้างซ้ายเบาๆผมไม่เคยคิดว่าจะปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตอีก เอเรนหลุบตามองโต๊ะไม่กล้าพูดอะไรเพราะไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์แค่ไหน แต่คุณกำลังทำให้ผมลังเล คำพูดนั้นเหมือนเวลาในร้านหยุดนิ่งเสียงจิบกาแฟเสียงลมจากสวนเสียงหัวใจของเอเรนที่ดังชัดจนเขาแทบกลั้นหายใจ ผมไม่ได้ต้องการคำตอบตอนนี้เซเรนอสเอ่ยต่อแค่อยากให้คุณรู้ไว้ เอเรนพยักหน้าช้าๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง ผมจะไม่หนีครับถ้าคุณยังอยากให้ผมอยู่ ไม่มีคำพูดใดอีกต่อจากนั้นมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างความเงียบและไอน้ำอุ่นจากกาแฟที่ระเหยขึ้นพร้อมบางอย่างที่เริ่มก่อตัวในหัวใจของทั้งสองฝ่าย แสงจากไฟร้านส่องสะท้อนใบหน้าของคนทั้งคู่ราวกับให้คำสัญญาเงียบๆว่านี่คือการเริ่มต้นบทใหม่ที่ไม่ใช่แค่เรื่องงานอีกต่อไป รุ่งเช้าหลังจากค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกในร้านกาแฟเอเรนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกสับสนระคนอบอุ่นภาพของเซเรนอสที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเมื่อคืนยังไม่จางจากหัวใจเขาเลยสักนิดคำพูดสั้นๆแต่มีน้ำหนักเหล่านั้นกลายเป็นประโยคที่ดังก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คุณกำลังทำให้ผมลังเล เอเรนแต่งตัวอย่างพิถีพิถันกว่าทุกวันเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคาดหวังอะไรแต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อคิดว่าจะได้เจอหน้าเซเรนอสอีกครั้งในวันนี้ เมื่อมาถึงบริษัทบรรยากาศภายในสำนักงานกลับดูตึงเครียดผิดปกติคนในทีมต่างพูดคุยกันเบาๆอย่างไม่สบายใจหน้าจอแชทในไลน์กลุ่มเงียบผิดปกติไม่มีใครกล้าถามหรือพูดเรื่องข่าวลือที่กำลังแพร่สะพัดไปทั่วบริษัท ทันทีที่เอเรนเปิดคอมพิวเตอร์เขาก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งจากฝ่ายบริหารกลางแจ้งว่าบริษัทจะถูกตรวจสอบภายในจากสำนักงานใหญ่เนื่องจากข้อสงสัยในการใช้เงินงบพิเศษของฝ่ายออกแบบในเมลอย่างแนบกำหนดการตรวจสอบและชื่อผู้ตรวจสอบระดับอาวุโสจากฝ่ายบัญชีเข้ามาด้วย หัวหน้าแผนกอย่างเซเรนอสจึงตกเป็นเป้าสายตาโดยปริยายแม้จะยังไม่มีใครกล้ากล่าวหาโดยตรงแต่บรรยากาศรอบตัวเขากลับเหมือนมีบางอย่างแปลกไปความเงียบของทีมที่ปกติเคยครึกครื้นตอนเช้ากลับกลายเป็นความระแวดระวังทุกคนทำงานเงียบๆโดยไม่มีเสียงหัวเราะแม้แต่น้อย ระหว่างวันมีชายแปลกหน้าสวมชุดสูทเข้มเดินเข้ามาที่แผนกเขาแนะนำตัวว่าเป็นคุณอิเรผู้ตรวจสอบจากสำนักงานใหญ่และขอสัมภาษณ์ทีมงานรวมถึงเข้าถึงเอกสารโครงการหลายฉบับอย่างเป็นทางการเขามาพร้อมทีมงานอีก2คนที่แยกย้ายกันเข้าหาข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ของแผนก เอเรนถูกเรียกไปพูดคุยในช่วงบ่ายสีหน้าของเขานิ่งสงบแต่ภายในกลับรู้สึกกดดันยิ่งกว่าครั้งไหนโต๊ะสัมภาษณ์เป็นห้องประชุมย่อยที่มีเพียงไฟสีขาวสว่างจ้าและกล้องบันทึกภาพที่ติดอยู่มุมเพดาน คุณเอเรนเคยได้รับคำสั่งจากหัวหน้าให้แก้ไขงบประมาณย้อนหลังไหม ชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ไม่เคยครับเอเรนตอบทันทีโดยไม่ลังเล แล้วคุณแน่ใจได้อย่างไรว่าข้อมูลที่เขาส่งต่อมาให้คุณไม่มีการปรับแต่ง ผมเชื่อในความตรงไปตรงมาของหัวหน้าครับ ผู้ตรวจสอบไม่แสดงความเห็นใดๆเพียงพิมพ์บางอย่างลงในแล็ปท็อปและขอให้เขานำเอกสารบางฉบับมาให้ในวันพรุ่งนี้ เมื่อออกมาจากห้องเอเรนก็เห็นเซเรนอสยืนรออยู่หน้าห้องพักพนักงานดวงตานิ่งเฉียบแต่มีความกังวลเจือจางที่เขาอ่านออกได้จากรอยเม้มริมฝีปากแน่นมือข้างหนึ่งของเขากำแน่นอยู่ข้างลำตัวขณะที่อีกข้างถือโทรศัพท์แต่ยังไม่แตะเปิดหน้าจอ พวกเขาถามอะไรคุณบ้างเสียงเขานุ่มแต่แฝงแววแข็ง เรื่องเอกสารแล้วก็คุณเอเรนตอบเสียงแผ่วแต่ชัดเจนพอ เซเรนอสพยักหน้าอย่างเข้าใจเขาเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะพูดเบาๆขอโทษที่ทำให้คุณต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ความผิดคุณนี่ครับเอเรนเงยหน้าขึ้นมองเขาเต็มตาผมอยู่ตรงนี้เพราะเลือกจะอยู่เอง คำพูดนั้นไม่ได้หวือหวาแต่กลับทำให้ดวงตาของเซเรนอสไหววูบก่อนที่เขาจะพูดเพียงสั้นๆขอบคุณ ทั้งสองยืนเงียบกันครู่หนึ่งก่อนที่เซเรนอสจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งกว่าเดิม คืนนี้ผมจะเคลียร์ทุกอย่างและอาจมีเรื่องที่คุณต้องรู้ เอเรนไม่ตอบเขาแค่พยักหน้าช้าๆหัวใจหนักอึ้งขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เพราะลึกลงไปในใจเขาเริ่มรู้แล้วว่าความลับของเซเรนอสอาจไม่ใช่แค่อดีตที่ชื่อเรเว่นเท่านั้น หลังเลิกงานเอเรนเดินกลับห้องพักด้วยหัวใจที่ยังวุ่นวายภาพของเซเรนอสในวันนี้ยังตามติดไม่ห่างสายตานั้นน้ำเสียงนั้นและคำพูดสุดท้ายที่ราวกับมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน คืนนี้ผมจะเคลียร์ทุกอย่างและอาจมีเรื่องที่คุณต้องรู้ เขาคิดวงเวียนไปมาอย่างควบคุมไม่ได้กลับมาถึงห้องก็นั่งเงียบอยู่ที่โซฟาโดยไม่แม้แต่จะเปิดไฟโทรศัพท์วางนิ่งอยู่ข้างตัวไม่มีแม้แต่ข้อความเดียวจากเซเรนอสตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมานับตั้งแต่แยกกันที่ออฟฟิศ กระทั่งเวลาล่วงเลยไปเกือบ4 ทุ่มเสียงแจ้งเตือนแชทก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด อยู่ที่ห้องใช่ไหมครับลงมาหาผมหน่อย เอเรนลุกขึ้นโดยไม่คิดอะไรเขารีบหยิบเสื้อคลุมแล้วก้าวลงบันไดอย่างรวดเร็วพอเปิดประตูออกมาก็พบว่าเซเรนัสยื่นพิงรถอยู่ใต้แสงไฟหน้าหอพักเสื้อเชิ้ตสีเข้มของเขายับเล็กน้อยแสดงให้เห็นว่าเขายังไม่ได้กลับไปเปลี่ยนชุดเลยตั้งแต่ตอนบ่าย ขับรถเล่นกันหน่อยไหมเซเรนอสถามเรียบๆไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติม เอเรนพยักหน้าโดยไม่ลังเลขึ้นรถไปเงียบๆปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์พาพวกเขาออกจากเมืองโดยไม่ต้องมีคำถามใด รถคันเล็กวิ่งพาผ่านแสงไฟถนนผ่านย่านธุรกิจที่เริ่มเงียบสงบจนกระทั่งมาหยุดที่เนินเขานอกเมืองที่ซึ่งสามารถมองเห็นเมืองทั้งเมืองจากมุมสูง ท้องฟ้าคืนนั้นมืดสนิทไร้ดาวมีเพียงแสงไฟจากเมืองที่ส่องสว่างสะท้อนดวงตาของทั้งคู่ เซเรนอสลงจากรถเดินไปยืนพิงราวเหล็กอย่างเงียบงันเอเรนเดินตามไปหยุดอยู่ข้างๆเขาโดยไม่พูดอะไร ผมเคยอยู่ในจุดที่แย่กว่านี้มากเซเรนอสเริ่มพูดเบาๆถูกเพื่อนร่วมงานหักหลังโดนไล่ออกเพราะรับผิดชอบงานคนอื่นแทนถูกประณามว่าโกงทั้งที่ไม่ได้แตะต้องเงินสักสตางค์ เอเรนหันไปมองหน้าเขาแต่ไม่พูดแทรก มันคืออดีตในชื่อเรเว่นที่ผมทิ้งไปแต่เหมือนเงามันยังตามไม่เลิก แล้วตอนนี้ล่ะครับเอเรนถามแผ่วเบา ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วเซเรนอสหันมาสบตาถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ใจของเอเรนเต้นแรงอย่างไม่อาจบังคับเขามองเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายแล้วรู้สึกเหมือนถูกอ่านออกหมดทุกอย่าง ผมไม่หนีไปไหนครับ ประโยคนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจของเซเรนอสเขายิ้มจางๆก่อนจะเอ่ยเสียงเบาเหมือนกระซิบกลางลมหนาว คืนนี้ผมไม่ได้พามาดูดาวเพราะมันไม่มีดาวเลยสักดวง แต่มันก็ไม่สำคัญแล้วล่ะครับเอเรนตอบกลับก่อนจะเอ่ยอีกคำด้วยรอยยิ้มบางๆเพราะคุณอยู่ตรงนี้ ทั้งสองคนยืนอยู่ข้างกันโดยไม่มีใครพูดอะไรอีกแต่แค่สายลมที่พัดผ่านก็เหมือนพาให้ระยะห่างในใจของพวกเขาหายไปจนหมดสิ้น โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ